ยิงไปเลย เป็นยังไงล่ะพี่ชาย เอฟ บี อยู่นู่น ยิงไปเลยครับ สี่ร้อย จัดการเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์มันข้างบน ยิงเข้าไปดิพี่ โอ้โห โอ้โห กระหน่ำใส่ผมใหญ่เลยโว้ย นี่เรายิงลอดช่อง สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับทุกคนเลย ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ World of Tanks ของเราในวันนี้นะครับ แล้วรถถังที่ผมจะมาเล่นก็ตามหน้าปกคลิปของเราเลยนะครับ ก็คือเจ้า เอ็ม สี่สิบแปด Patton ของเรานั่นเอง เป็นรถถังกลางนะครับ สายอเมริกันของเรา ซึ่งรถถังกลางนะครับ คันนี้ผมจะได้มาในช่วงแรกๆเลยครับ ตั้งแต่สมัยที่แบบว่าความเร็วมันอยู่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคุณผู้ชม คือมันขับเอื่อยมาเลย แล้วมันก็แข่งกับรถถังคันอื่นได้ค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของรถถังคันนี้นะครับ ก็ได้รับการบัฟมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะความเร็วที่มันแบบเป็นความเร็วแบบสายสายแบบเกือบจะเท่ารถถังหนัก ไอ้คันไรโน่ของผมนะครับ อันนั้นก็ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน ก็ได้รับบัฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้รถถังคันนี้ขับเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ เร็วขึ้นกว่า สี่สิบ น็อต รู้สึกจะเป็น สี่สิบหก มั้งครับ หรือ สี่สิบแปด นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ รถถังคันนี้ก็คือติดเหมือนเป็นกล้องครับ คุณผู้ชมคล้ายๆกล้องหรือมันเป็นไฟอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ด้านหน้ารถถังนะครับ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นไฟพวกไฟอินฟราเรดนะครับ เอาไว้ส่องช่วงกลางคืนหรือไม่ก็เป็นไฟสปอตไลท์นั่นเองนะครับ เอาไว้ส่องแล้วก็เอาไว้ยิงครับคุณผู้ชม ซึ่งปืนของรถถังคันนี้จัดว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นรถถังสายสมดุลนะคุณผู้ชมที่เน้นเกราะแล้วก็เน้นความโค้งมนของรถถัง แต่ว่าตัวโปรไฟล์ของรถถังเนี่ยอาจจะสูงไปบ้างนะครับ แต่โดนโดนยิงข้างๆก็เจ็บครับคุณผู้ชม โดนยิงด้านหลังก็เจ็บเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปเล่นกัน เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Let's go ไปลุยกันเลย ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัวทั้งนั้นครับ กับรถถังอเมริกันเจ้าเก่าของเรา เอ็ม สี่สิบแปด Patton ครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในด่าน โอ้ยไอ้ด่านเล็กๆนี่ <laughs> ไอ้ด่านเล็กๆนี่อีกแล้ว แล้วผมก็คือแบบเป็น top tier สามคันรวมปืนใหญ่ด้วย โอ้อีกคัน อนาถจิตจริงๆ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นตัวเลขนะครับ สองร้อยสามสิบห้า น่าจะเป็นเลเวลรถถังนะคุณผู้ชม <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเลเวลรถถังอ่ะมันมีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามี Scorpion G นะครับ ก็คือเลเวลตันแล้วนะครับ ที่เห็นจุดเหลืองๆ อันนี้ก็คือเลเวลตันครับ เท่าที่ผมทราบมา ส่วนเลเวลของผมก็อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ครับ โอเค ไปกันเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งรถถังคันนี้นะครับ ก็ได้ buff มาครับ วิ่งได้เร็วกว่าเดิมอีก step หนึ่งนะครับ ปกติมันวิ่งประมาณ สี่สิบ ใช่ไหม อันนี้ความเร็ว สี่สิบสี่ อาจจะต้องใส่เทอร์โบนะครับสำหรับสายวัยรุ่นใจร้อนขาซิ่งของเรานะครับ แบบอาจจะประมาณสัก สี่สิบแปด สี่สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ติดเทอร์โบมันจะได้แบบ super speed สักนิดนึง คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า รถถังอังกฤษมันยังเร็วกว่ารถถังผมเลยอะนะครับ แต่ว่าระยะ spot ค่อนข้างดีมากๆนะครับคุณผู้ชม คันนี้คือระยะ spot ดีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ระยะ spot ของเราให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดครับคุณผู้ชม โดยการที่เราจะไปซุ่มตรงพุ่มไม้ด้านหน้าของเรานะครับ น่าจะเป็นที่เดียวที่เซนจูเรียน <laughs> ที่เซนจูเรียนมันไปอยู่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปอยู่ด้วยนะครับ โอเค มุมกดค่อนข้างดีอยู่นะครับคุณผู้ชมคันนี้ครับ ยิงไปเลย เป็นยังไงล่ะพี่ชาย สามร้อยแปดสิบ ครับคุณผู้ชม ลูกแรกของเราปืนใหญ่ยิงไม่โดนนะครับ พลาดไปนิดเดียว โอเค แล้วก็ spot เจออีกคันครับ แต่ผมยิงไม่โดนครับคุณผู้ชม แล้วเขามองไม่เห็นผมด้วยนะครับ โอเค โอเค เฮ้ย เจอปืนใหญ่ลงครับคุณผู้ชม โอ้ เล็งพลาดไปนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือพอได้อยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ เอฟ วี ผมยังไม่รู้นะครับ ว่าเขาจะเอายังไงแน่ นี่ เอ้ย ยิงโดนเปล่าวะนะ เอ้ย ไม่โดนครับคุณผู้ชม ไม่โดนได้ไงไม่รู้ งงอยู่ โอ้ โดนยิงด้านข้างนะครับ แล้วก็ อุ้ย ด้านหน้า โดนกระหน่ำอีกแล้วครับ ถอยก่อนครับคุณผู้ชม <laughs> ถอยก่อน มันเอาไอ้นั่นมา spot ให้เพื่อนมันแน่เลยน่ะ โอเค เฮ้ย มุมพอได้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าติดรถไฟครับคุณผู้ชม ยิงต่อไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ เฮ้ย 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 โอ้ย ยิงโดนครับ ยิงโดน โดนล้อครับคุณผู้ชม ผมยิงโดนล้อเขา โอเค อุ้ย เล็งไม่ได้เลยครับ ติดอะไรก็ไม่รู้หมดเลย งั้นเดี๋ยวผมถอยก่อนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ผมคิดว่าด้านหน้าเราน่าจะพอเคลียร์ได้อยู่นะครับ แต่ว่าทันทีที่เราขึ้นไปเราอาจจะโดนแบบ spot ก็ได้นะครับ คุณผู้ชมว่า เฮ้ย ผมว่าผมโดน spot แน่ๆครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ด้านซ้ายก่อนดีกว่าครับ เอ้ย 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 ค้าง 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 พี่ชายผมค้าง คือโดนเข้าด้านข้างเลยนะ อุ้ย ไม่ด้านข้างนะ ด้านหน้าละมั้งเนี่ย เจ็บปวดครับ บอกเลยคำเดียว ผมโดนยิงไปป้าบเดียวนี่คือเจ็บปวด โอเค เอฟ วี อยู่นู่น ยิงไปเลยครับ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด พอได้อยู่ครับคุณผู้ชม ไม่แย่มากนะครับ อ้าว โอเค เรียบร้อยครับ รถถังพิฆาตของเขาพังไปแล้ว แล้วทีมเราก็คือ เฮ้ย ผมยังไม่เห็นใครเลยอะตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้ ไม่ได้ครับคุณผู้ชม คือผมจะถลำลงไปลึกมากก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าไอ้ฝั่งนู้นมันดักยิงอยู่ ดักยิงอยู่นะครับ แล้วก็ อุ้ย โอ้โห โดนปืนใหญ่ลงอีกแล้วครับ โอ้ เด้งเลยครับ โอเค แล้วซ่อมค่อนข้างนานด้วยนะ ผมไม่ได้อัพซ่อมมานะครับ โอเค คือรถถังคันนี้ถามว่าเล่นเยอะไหม มันก็ มันก็เล่นเยอะอยู่แหละครับ มันก็อาจจะเยอะระดับหนึ่ง แต่ว่าอาจจะแบบ อัพอะไรไปมั่วๆอะไรเงี้ยของผมนะครับ โอเค Conqueror โดนตรงนั้นนะครับ เอ้ย ผมโดน spot อีกแล้วอ่ะ ผมโดนใคร spot อ่ะ น่าจะเป็นด้านซ้ายแน่ๆเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายน่าจะ spot ผม เรียบร้อยครับ Conqueror เคลียร์ไป แล้ว Conqueror ไปอยู่ชิดนู่นเลยนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะแบบ น่าจะพอไปได้อยู่มั้งครับ ถ้าอยู่ลายประมาณนู้น โอเค เดี๋ยวต้องลองดูครับคุณผู้ชม เรา เรา เราต้องลองดูก่อน โอเค ตอนนี้ก็คือกระสุนที่ผมโดนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระสุนปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ เอ่อ พวกกระสุนปืนใหญ่นะครับ แล้วก็โดนปืนปกติก็โดนยิงไปลูกหนึ่งครับ โอ้ ระเบิดลงเรื่อยๆเลย คุณผู้ชม โอ้ ผมว่าผมไม่รอดแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> คือปืนใหญ่มันไม่เล็งลำอื่นเลยอ่ะ มันเล็งแต่คันผมเนี่ย โอเค ขอขึ้นไปมองหน่อยแล้วกันนะพี่ชาย เห็นอะไรบ้างไหม ไม่เห็นอะไรเลยครับ คือจริงๆเราไม่ควรปล่อยให้ Conqueror มันอยู่ด้านซ้ายมือครับคุณผู้ชม แต่ว่าเขามี support อยู่หลายคันเลยนะครับ โอเค เพื่อนเราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้น ก็เดี๋ยวผมจะอยู่ฝั่งนี้ไปสักพักหนึ่งก่อน เอ้ย ตรงนี้อาจจะลองยิงดูครับคุณผู้ชม <laughs> เป็นสายหลอย เรามันเน้นการหลอยอยู่แล้วพี่ชาย โอเค เอ้ย เอ้ย มาหาผมถึงด้านหน้าเลยว่ะ โอเค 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 มาเลยพี่ เหมือนเขาเล็งใคร อุ้ย อุ้ย โดนอยู่ เป็นไงล่ะพี่ อุ้ย อุ้ย โอ้โห จะพังแล้วครับ อีกลูกเดียวเท่านั้นครับ ถ้าผมขึ้นไปแล้วแบบ snapshot เขาได้นี่ก็คือ เอ้ย เรียบร้อยครับ เคลียร์ครับ คุณผู้ชม เป็นยังไงล่ะ ยิงแบบ third person ครับ ไม่ต้องซูม ซูมอะไรให้มันวุ่นวาย เป้าดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมวิ่งยิงนี่คือเป้าดีจริงๆครับ คือด้วยความที่แบบว่ารถมันอาจจะแบบ เอ้ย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 รถมันแบบไม่ได้ช้ามากจนเกินไปนะครับคุณผู้ชมมันจึงทำให้เป้ามันแบบไม่แตกกระจายมากเหมือนแบบรถสาย speed บางคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เอ้ยเอ้ยเขาหันไปทางนู้นก็โดนดิพี่โอเค ลอยไปอย่างนี้แล้วครับ ระยะมองเราดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมอยู่ด้านนอกตรงนี้ก็คือเห็นนะครับเห็นหมดครับ เอ้ยเอากระสุน เอช อี ไปลองยิงใส่นี่ดูไหมครับคุณผู้ชม เราเนี่ยมันต้องมีความคืบหน้าครับโอเค ผมคิดว่าเขาอาจจะมาวนรถถังเพื่อนเราก็ได้นะครับวนไหม ไม่วนครับไม่กล้าเข้ามาโอเค แล้วก็ด้านหน้า เอฟ วี นะครับแล้วก็ด้านหลังอาจจะเป็นโอ้ โอ้รถถังพิฆาตอยู่ตรงนู้นเราสบายแล้วครับคุณผู้ชมจัดการเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์มันข้างบน เออเว้ย เซอร์ไพรส์ด้วยกระสุน เอ พี ซี อาร์ แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเป็นกระสุนมาตรฐานนะของรถถังกลางนะโอเคครับ ยิงเข้าไปดิพี่อุ้ยโอ้โหกระหน่ำใส่ผมใหญ่เลยโว้ยโอเค แต่ข้าพระเจ้าไม่เป็นไรเลยแกละนี่ละโดนไปอีกลูกหนึ่ง เขายิงเขาเขายิงป้อมผมไม่เข้าครับคุณผู้ชม ไม่คิดมากอยู่แล้วโผยิงโผยิงไปเรื่อยๆเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้จะเอาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ระเบิดลงครับคุณผู้ชมนี่เรายิงลอดช่องครับสามสูตร โอเคแล้วก็อีกคันนึงเรียบร้อยครับ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับตานี้โอ้ คือเขาพยายามยิงตรงไหนของเราก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมเหมือนจะพยายามยิงจุกของเราด้านบนนะครับแต่ว่าจุก <laughs> จุกของเราระยะประชิดก็เสียวเหมือนกันโอเค เรียบร้อยครับโอ้งดงาม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น tier tier เก้าใช่ไหมครับ tier แปดนะที่เรายิงกันแล้วก็มี tier เก้าคันหนึ่งนะครับก็คือรถตู้เย็นนะครับเป็นเวอร์ชั่นเวอร์ชั่น prototype อยู่ <laughs> ยังไม่ได้แบบเป็นรถตู้เย็นเวอร์ชั่นแบบปืนไอ้ปืนไอ้ caliber ใหญ่ๆไอ้ปืนที่มันยิงทีละพัน <laughs> ยังพอไหวอยู่นะครับคันนี้สู้ได้อยู่แล้วก็มีพวก tier แปดนะครับสามคันนี้น่าจะเป็น tier แปดแล้วก็ tier สิบนะครับแต่จริงๆ tier สิบเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะยิงเขาได้อีกสัก สองสาม ลูกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่ายิงไปแล้วมันติดอะไรมันอาจจะติดพื้นก็ได้ครับยิงไปแล้วเงียบกริบเลย นะครับอ่าโอเคประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า เอ็ม สี่สิบแปด Patton ของเรา <laughs> สายลอยครับคุณผู้ชมโผยิงโผยิงโผยิง ถามว่าปืนมันดีไหมปืนมันดีมากเลยนะครับ เวลาแบบหมุนป้อมหรือเวลาแบบเคลื่อนที่โผล่ไป snap ยิงอะครับคุณผู้ชม คือเราไม่จำเป็นต้องซูมเลยครับ ก็คือใช้แบบมุมมองแบบเป็น third person ได้เลยนะครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าแบบเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ระยะมองของเขานะครับค่อนข้างดีมากๆครับ เพราะว่าผมใส่กล้องเข้าไปใช่ไหมครับ close optic ของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่เอ่อประมาณ ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ซึ่ง ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยระยะมันเกินระยะมาตรฐานของของเขาไปแล้วนะครับ ก็ทำให้สามารถตรวจจับได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่ฝั่งตรงข้าม ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่แบบเป็นรถถังเบานะครับ เคลื่อนที่หรือขยับรถหรือยิงอะไรนิดนึงเนี่ยนะครับ ต้องเห็นแน่นอนครับ แล้วเห็นแบบเห็นสุดระยะด้วยนะครับคุณผู้ชมจัดว่าใช้ได้เลย แต่ข้อเสียของเขานะครับ ก็คือค่าพรางตัวไม่ค่อยดีครับคุณผู้ชม อันนี้คือผมยังไม่ได้อัพสุดนะ แต่ถ้าผมอัพสุดผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่ก็คือเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาแนวพุ่มอยู่นะครับ ถ้าอยากจะซุ่ม ซุ่มเป็นซุ่มสายหรอยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ชอบรถถังอเมริกานะครับ ก็แนะนำคันนี้นะครับ เป็นหนึ่งในรถถังที่เป็นสายสมดุลนะครับ ก็เป็นรถถังกลางนี่แหละ มันก็จะกึ่งกึ่งหนักนิดนึง เพราะว่าป้อมของเขาเนี่ยค่อนข้างหนานะครับ ถ้าสมมุติเขาต้องการยิงเราเนี่ย เขาจะต้องยิงจุดอ่อนจากบนจุกตรงนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะยิงเข้านะครับ ถ้าเป็นกระสุนทองยิงโดนแบบเหลี่ยมมุมอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเด้งสูงนะครับ แล้วก็ตัวถังของเขานะครับไม่ได้หนามากนะคุณผู้ชม ตัวถังเขาหนา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เพราะฉะนั้นปืน เอ พี ซี อาร์ หรือปืน caliber ใหญ่ๆ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หรือมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเจาะค่าเจาะเกราะเกินสัก สองร้อยห้าสิบ ยังไงก็ยิงตัวถังเข้าครับ ด้านบนนี้ยิงเข้าแน่นอนครับ แล้วก็ด้านข้างนี่ไม่ต้องสืบเลยครับ หนาแค่ เจ็ดสิบหก ด้านข้างก็คือเข้านะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ก็จัดได้ว่าเป็นรถถังสายสมดุลที่ค่อนข้างปืนค่อนข้างดีมากนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยละกันสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่อยากจะลองวิจัยรถถังสายอเมริกาก็ไปลองวิจัยมาเล่นได้นะครับ tier แปดก็จะเริ่มโหดแล้วครับคุณผู้ชม tier เก้านี่ก็คือเป็นปืนนี้ละ แต่ว่าเป็นปืนเวอร์ชั่นที่แบบว่ายังไม่อัปเกรด แล้วก็ tier สิบนี้ก็คืออัปเกรดทั้งเกราะทั้งปืนเลยครับ ก็โหดเหมือนกัน ก็โอเคครับคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกัน ครั้งหน้าเราจะไปรีวิวรถถังอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ